อ่า สวัสดีครับ มาดูของสวยๆงามๆครับ ต่อสู้ ชิงแข่งขันกันมาเยอะครับ ตัวนี้กำลังปลูกได้ ประมาณหนึ่งเดือนครับ นี่ครับ ถ้าไม่มีมดแดงครับ ไม่ได้กินลูกแน่นอนครับ เจ้าพวกเพี้ยครับเห็นไหมครับ มันจะเกาะอยู่ที่ดอกครับ เห็นไหมครับ เหลืองๆครับ ซูมนะครับ ครับมันจะมากินน้ำเลี้ยงครับ แล้วก็ คงประชากรของเพี้ยไว้ไม่ให้เยอะเกินไปครับ นี่ครับเราก็ได้ประโยชน์จาก จากมดแดงครับไม่ต้องฉีดยาครับ โอ้โหครับงานนี้ครับมีคนดูแลมะเขือให้แล้วครับ โอเคนะครับอย่าไปทำลายมดแดง ในรังนะครับ ในรังในไอเขาเรียกว่าอะไรครับในในแปลงผักนะครับ ไม่งั้นท่านก็จะเจอเพี้ยกินจนหมดสวนนะครับ มาดูตัวอย่างต้นนี้ครับ เห็นไหมครับต้นนี้ไม่มีมดแดงกินครับดูใบครับ พลิกให้ดูครับ ต้นนี้ไม่มีมดแดง ดูแลนะครับ เพี้ยมันก็กินครับ เห็นไหมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ